ลดการอักเสบได้ดีมาก
อืม
ริ้วรอยดีขึ้นคือมันดีมากลี่ชอบเพราะว่าคือลี่ไม่ต้องซับมันเลยทั้งวันนะ สวัสดีค่ะนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลี่ใช้เซรั่มนะอะคือปกติลี่ก็มีเซรั่มของลี่อยู่แล้วถูกไหม
ครับ
เราลี่ก็ลองเอาของนั้นมาใช้แล้วก็หยุดเซรั่มตัวอื่นไปก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วผลมันมีอะไรบ้างสำหรับลี่นะสำหรับตัวลี่ก็คือเรื่องลดการเกิดของสิวหรือแม้ว่าเรามีสิวขึ้นมาแล้วอะมันก็จะ
ครับ
อืม
ลดการอักเสบได้ดีมาก
อืม
คือสิวมันก็ยุบลงริ้วรอยดีขึ้นแล้วก็อีกอันก็คือเรื่องการควบคุมความมันคือมันดีมากอันนี้คือแบบลี่ชอบเพราะว่าลี่จะทาเราก่อนแต่งหน้าถูกไหม
อืม
อืม
แล้วก็เครื่องสำอางก็ติดดีปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนเที่ยงปกติหน้าก็จะเริ่มมันมากๆแล้วแต่พอใช้ยูมาก็มันน้อยลงคือลี่ไม่ต้องซับมันเลยทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืมครับ
อันนี้คือดีมากอ๋อลืมบอกว่าซึมไวมากแม่คือซึม
อืม
<laughs>
ไวแบบซึมไวดีอ่ะเวลาเราทาไปปุ๊บเราก็ซึมเลยคือบางทีเรารีบๆเนาะแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอซึมปุ๊บลงฟาวเดชั่นอะไรอย่างงี้ได้เลย
อืมอืม อืม ได้เลยอ๋อ่
ใช แล้วก็อีกอย่างสมมุติเวลาเรากักตัวอยู่ใช่ไหมเวลาเราอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยบางทีอะสารภาพเลยว่าทั้งวันไม่ได้อาบน้ำอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
แต่พอทายูมาก่อนนอนอะแล้วพอตอนเช้าอะหน้าไม่ได้มันมากนะไม่ได้มันมากเกินไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเซรั่มบางตัวที่มันทำให้เราชุ่มชื้นผิวมากๆอะคือตื่นมาคือหน้ามันเวอร์อะไรเงี้ย
ครับ อ่า เออ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพูดถึงราคา690 บาทนี่ว่าก็โอเคนะเพราะว่ามันเทียบกับผลที่ได้รับอะ
อืม ครับ
มันเรียกว่ายอมแลก
ครับผม
กับราคานี้อะไรเงี้ยเทียบกับผลที่ได้รับควบคุมความมันใช่ไหมแล้วก็ลดการอักเสบของสิวคือบางทีอ่ะเราต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์แยกอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เราแบบเปลืองไปอีกแต่ถ้าเราแบบซื้อขวดเดียวคุ้มจบก็โอเค
อืม ครับ ครับผม
เรียกว่า
อืม
สำหรับฐานเงินเดือนลี่นะสำหรับตัวเงินเดือนลี่ด้วยอะไรเงี้ยเรียกว่า ไม่ได้แบบไม่ได้มากมายโอเคจ่ายได้อะไรเงี้ย
ครับอืม
อืม